สวัสดีครับ อยู่กับผมบอย Excavator นะครับ อยู่ภายในเก๋งเจ้า Cat สามสองสาม จี ซี New Logo นะครับ ไอ้หนุ่มมักกันนะฮะ อยู่กับงานขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรปลูกทุเรียนอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับผม ก็หลังจากที่พายุเข้ามาหลายวันนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะ สภาพอย่างที่เห็นนะฮะ เละเทะนะครับ นี่เราก็มาลูดๆนะฮะลูดๆทางหน่อยให้มันหมาดๆนะครับ แล้วก็รอแดดนิดนึงนะฮะ หลายๆคนชอบมุมมองตรงนี้นะฮะ ชอบมุมนี้นะครับ ก็เลยจัดให้บ่อยๆหน่อยนะฮะ จัดให้ เอฟ ซี หน่อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงคนขับสมัยก่อนกับคนขับสมัยนี้นะฮะ คือใครที่ ใครที่รุ่นรุ่นรุ่นสามสิบขึ้นเนี่ย ผมว่าต้องเคยผ่านการ เป็นเด็กออยเลอร์มาก่อนแน่นอนนะฮะ หรือว่าหรือว่าอาจจะไม่เคย ถ้าไม่เคยก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะ แต่ถ้าคนที่เคยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะฮะ ที่น้องๆรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่เคยได้เจอนะครับ สมัยก่อนเนี่ย รถขุดเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่คนขับเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แตกต่างจากสมัยนี้นะฮะ รถขุดเยอะคนขับน้อยนะครับ คนขับที่เก่งๆมีน้อยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยคือกว่าจะให้ขับรถนะครับ กว่าจะได้ขับรถขุดเนี่ยคือมันต้องเป็นมันต้องผ่าน การเป็นเด็กออยเลอร์มาก่อนนะครับ เขาถึงจะให้ขับนะฮะ แต่สมัยนี้นี่ไม่ต้องนะครับ พอขับได้นะฮะ พอทำงานได้ตักได้อะไรได้ก็สามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับ แต่สมัยผมเนี่ยคือ เป็นเด็กออยเลอร์อย่างน้อยๆต้องมีสองปี ปีสองปีนะครับ แต่ผมเป็นอยู่สามปีนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราโง่ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่า คือ เมื่อก่อนเนี่ยคนคนขับเนี่ยค่อนข้างที่จะหวงวิชานะ เพราะว่าเขาไม่ปล่อยให้เราง่ายๆหรอก เขากลัวเราไป ขับได้อะไรได้ เราเป็นเงี้ยเราไปแย่งเขาขับ เพราะว่ารถขุดมันมีน้อยไงนะฮะ เดี๋ยวเขาตกงานนะครับ คือกว่าจะเป็นเนี่ยคือ นอนเฝ้ารถนะครับ อาจจะระบีโดนด่าสารพัดสารเพนะฮะ แล้วก็ข้าวปลาก็กินไม่อิ่มท้องนะฮะ แล้วแต่เขาจะอารมณ์ดีเขาจะเรียกเรากินนะครับ เราก็ได้แค่ได้แต่อดทนไปนะฮะ แล้วก็โอ้ แล้วก็เป็นวันละนิดวันละหน่อยนะครับให้เราจับวันละนิดวันละหน่อยนานนานทีนะกว่าจะให้เราขับนี่นะครับ แล้วก็ จะขอนั่งในกรงในเก๋งเนี่ยอย่าฝันเลยนะครับไม่ให้นั่งง่ายๆหรอกนะฮะให้เรานั่งอยู่ตาก ตาก ตากแดดตาก นั่งร้อนๆอยู่ข้างถังน้ำมันนู่นนะฮะ แต่แตกต่างจากสมัยนี้เนี่ยบางทีก็คิดอิจฉาน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับอิจฉาน้องๆรุ่นใหม่ๆที่ มีโอกาสนะครับ คือได้เป็นแบบง่ายๆนะฮะ ได้เป็นแบบง่ายๆไม่ต้องผ่านเป็นเด็กออยเลอร์ไม่ต้องผ่านความทรมานนะฮะ กว่าจะเป็นรถ แล้วก็เป็นงูปลาปลาก็พอขับได้ก็ได้งานทำมีงานทำนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ขาดคนขับ สมัยนี้คนขับหายากนะฮะ แล้วก็เงินเดือนก็จะได้แพงกว่าสมัยตอนที่พี่ทำด้วย สมัยนี้นี่สตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยเป็นงูงูปลาปลาเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่นนะฮะ น่าจะประมาณหมื่นห้าขึ้นนะฮะ แต่สมัยที่พี่ขับอยู่เนี่ย เป็นเป็นแล้วอะไรเป็นแล้วนะครับผ่านการเป็นเด็กออยเลอร์มา สองสาม ปีแล้ว แล้วก็ขับได้แล้วก็ทำงานได้แล้ว ขับครั้งแรกเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่ เต็มที่แต่ผมผมได้แค่พันห้านะครับผมได้แค่พันห้าเพราะว่าผมเป็นอยู่กับเขา เป็นอยู่กับเขาเขาก็เลยแบบ เออมันก็เลยแบบ <laughs> ให้ประมาณนี้ไม่รู้ว่าเป็นไงนะเขากดขี่เรามากเกินไปหรือเปล่านะแต่เราก็ต้องทนนะครับเพราะว่า เพราะว่าเรา ยังปีกเรายังไม่แข็งพอที่เราจะบินออกไปได้นะฮะ เราถ้าเกิดเราออกไปเนี่ยเราไม่รู้จะ ได้งานทำหรือเปล่าจะไม่รู้ว่าจะมีคนรับหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องทน เอาวิชานะฮะหาวิชาให้ได้ก่อน แล้วถึงจะบินออกไป แต่แตกต่างจากสมัยนี้นะครับโอ้ บางทีก็อิจฉาน้องๆรุ่นใหม่ๆนะ ได้ขับรถ เร็วเงินเดือนก็แพงไม่ต้องเป็นเด็กออยเลอร์ แต่สำหรับน้องๆที่ ที่ใฝ่ฝันที่เอ่อเขาเรียกว่าชื่นชอบนะครับในอาชีพนี้ แต่ไม่มีโอกาสนี่ก็มันก็น่าเสียดายนะครับบางทีก็เห็นใจนะนะฮะ คือเรายังไม่ได้เข้าถึงช่องของมันเรายังไม่ได้คลุกคลีกับรถนะฮะ แต่ถ้าได้อยู่กับรถมันก็โอเคแหละ บางทีนี่คืออยากจะหัดให้นะแต่ว่าบางคนนี่คืออยู่ไกลนะครับ จะมาหัดเลยเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับบางทีมันก็ต้องแบบ เราทำอะไรอย่างอื่นพร้อมๆกันไปด้วยนะหัดไปด้วยวันละนิดวันละหน่อยนะครับจะมาหัดวันหนึ่งหัดทั้งวันนึงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องทำงานนะ อย่างพี่มันต้องทำงานตลอดนะครับมันก็ได้หัดวันละนิดวันละหน่อย แต่ก็หัดให้ถ้าอยู่ใกล้ๆหัดให้หมดนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะสั้นๆนะครับเพราะว่าพี่ไม่อยากจะอัดคลิปยาวนะครับเพราะว่ามันลงมันลงยากนะครับน้องๆนะฮะ น้องๆรถขุดน้องๆ เอฟ ซี หรือว่า ใครที่ชื่นชอบรถขุดนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปหน้าจะมาเล่าให้อะไรให้ฟังอีกก็ ติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชื่นชอบมุมนี้ใครที่ชื่นชอบนะครับ ความรู้นะฮะใครที่ชื่นชอบประสบการณ์ มาเล่าสู่กันฟังก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ